นี่ครับ อันนี้จะเป็นส่วน สัตว์ป่าในหิมพานต์นะครับนี่ครับ อยู่ตรงหน้าพระนอนครับเนี่ย ครับ ครับ สัตว์ป่าในหิมพานต์นะครับ นะครับ นะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนเยอะมากๆครับ นี่ครับ นี่ครับสัตว์ ในหิมพานต์นะครับ ครับ